โอ้โห โดนแล้วโดนแล้ว นี่ ปิกปีเอาจนได้ไหม กัดจนได้ครับผมจิบน้ำอยู่หลายตัวมากเลย ซัดเป็นเจ้า BigB เข้าไป ไซส์2 โลกว่าเขียวปีเลยเนี่ยครับ ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้า BigB ครับ2 กว่าโอเคครับเราตีตื้อกันต่อ โอ้โหแม่งติดน้ำโคตรเยอะเลยบอกแล้วมันจะเอาจนได้เจอเจ้า BigB เข้าไปครับผมสุดยอดมากครับลองดูกันต่อครับผม หมายเริ่มเย็นแล้ว โอเคครับผมนี่เขียวปีเลย มาด้วยคันแอร์เกียร์ไทเทเนียมครับแล้วก็ ลอก ได้ว่าอัพผ้านะครับ แล้วก็สาย PE4 ไอ้ PE3 ของน้าเป็น1โอเค <laughs> สุดยอดมากครับผม ลองดูกันต่อ